สวัสดีครับประมุขการยาง สองห้าสามสอง นะวันนี้จะพามาชมยางรถแทรกเตอร์อพอลโลนะขนาด แปดขีดสิบแปด นะครับ ลายดอก เอฟ เอ็กซ์ สองหนึ่งสอง นะครับเดี๋ยวจะพามาชมเหตุผลการออกแบบยางต่างๆนะครับว่า ทำไมต้องออกแบบมาอย่างนี้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ มาดูที่ดอกยางก่อนนะครับ ดอกยางลูกค้าก็จะเห็นนะครับว่าเป็นดอก คล้ายๆตัว Y นะครับตัว Y ตัว V นะครับต้องขออภัยคล้ายตัว V ตรงนะครับ ลูกค้าส่วนหนึ่งก็จะเห็นก็จะเห็นว่า บางยี่ห้อนะครับก็จะมีเป็นดอกโค้งนะครับ ดอกโค้งแต่ว่าอพอลโลทำโค้งแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาต้องการที่จะให้มันสลัดโคนออกจากร่องดอกนะครับเนื่องจากนะครับ ดอกยางอพอลโลค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับลูกค้าลองไปนับดูได้นะครับว่า ดอกโค้งที่อยู่รถลูกค้าตอนนี้มีกี่ดอกนะครับ ส่วนใหญ่ดอกโค้งก็จะเห็นอยู่ที่สิบสี่ดอกนะครับประมาณสิบสี่ดอกแต่อพอลโลนะครับมาถึงสิบห้าดอกนะครับดอกยางค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมาให้สิบห้าดอกแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย ดอกก้อนใหญ่นะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็คืออายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ อายุการใช้งานยาวนานกว่าอยู่แล้วเพราะว่าดอกใหญ่นะครับ แล้วก็ปริมาณดอกก็เยอะกว่านะครับ เนี่ย ถ้าทำอพอลโลเกิดทำดอกโค้งมาครับก็ โคนก็จะสลัดออกไม่ได้นะครับด้วยทั้งดอกถี่ด้วยนะครับแล้วก็ ดอกใหญ่นะครับโคนก็สลัดออกไม่ได้ก็จะให้ รถยางนะครับไม่มีแรงตะกุยนะครับทีนี้นะครับ เขาก็เลยออกแบบให้เป็นดอกตรงนะเพื่อจะให้สลัดโคนออกจากร่องดอกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันนึงนะครับของอพอลโลนะครับ เอฟ เอ็กซ์ สองหนึ่งสองนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับตำแหน่งล้อหน้านะครับรถไถนะครับ ไถไร่ไถนาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนที่แก้มยางนะ แก้มยางเขาก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็สังเกตนะเขาจะมีอพอลโลก็เขาก็เป็นโรงงานใหญ่นะครับที่มี อาร์ แอนด์ ดี ด้วยนะครับสำหรับอพอลโลก็คือวิจัยพัฒนายางนะครับ เขาจะวิจัยพัฒนายางเขาเองนะครับ มี อาร์ แอนด์ ดี ด้วยตัวนี้นะครับก็คือนะครับที่ทำออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากนะครับ ยางรถไถนะค่อนข้างที่จะเติมลมอ่อนนะครับ พอเติมลมอ่อนตัวนี้ก็แก้มยางก็จะย้วยนะครับตรงนี้นะครับ เขาก็เลยเสริมเสริมตรงแก้มยางตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะช่วยนะครับกันเบียดบาดด้วยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย เสริมความแข็งแรงอยู่ตรงแก้มยางตรงนี้นะครับ แล้วก็รถไถนะครับไม่มีโช้คไม่มีแหนบนะครับเขาก็ ออกแบบให้ส่วนนี้มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับเนี่ยลูกค้า ไถดีด้วยนะครับเนี่ยครับดีนะครับ โครงยางไม่ได้แข็งกระด้างนะครับค่อนข้างที่จะนุ่มในส่วนนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ในส่วนของงาน service นะครับ งานช่างนะครับเขาก็ใส่ใจนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเราจะไปถอดยางนะครับ ก็ ก็จะไม่มีตำแหน่งงัดสำหรับช่างนะครับ ก็จะ ทำงานยากนะครับบางยี่ห้อก็จะไม่ทำมา แต่ว่าอพอลโลมีนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นสำหรับตัวถอดให้ถอดยางง่ายนะครับ ช่วยตอก ตอกยางออกจากกระทะได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้ก็ใส่ใจมาอีก หนึ่งจุดนะครับ ท่านไหนที่สนใจยางรถแทรกเตอร์อพอลโลนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามมาที่ประมุขการยางสองห้าสามสองได้เลยนะครับเรามี ยางรถแทรกเตอร์อพอลโลเกือบทุกขนาดนะครับแล้วก็มีจำหน่ายทั้งราคาปลีกและราคาส่งด้วยนะครับ ยางรถแทรกเตอร์อพอลโลก็ผลิตจากโรงงาน top ๆในเมืองไทยเลยนะครับตอนนี้นะครับที่มีจำหน่ายนะครับโรงงานใหญ่นะครับ สำหรับอพอลโลนะครับ